วันนี้เรามาดูวิธีสมัคร User ID LG เพื่อเอาไว้โหลดแอปพลิเคชัน และลงทะเบียนประกันกันนะครับ โดยวิธีที่ผมเป็นวิธีที่ผมใช้ประจำนะครับทำตามกันได้เลย เดี๋ยวเรามาดูว่ามีขั้นตอนอะไรกันบ้างนะครับผม อันดับแรกนะครับ ให้เรากดมาที่หน้า Home จากนั้นติ๊กรูปโปรไฟล์ที่ขึ้นทางด้านซ้ายมือ หรือว่าที่เป็นรูปคนตรงนี้นะครับ จากนั้นจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เราติ๊กตรงกลางตัวนี้นะครับ พอเราติ๊กแล้วเนี่ยจะมี 2 อันขึ้นมาแบบนี้ ด้านซ้ายคือ QR code ด้านขวาคือรหัสนะครับ ให้เราเปิดกล้องในมือถือนะครับ สแกน QR code ที่อยู่ด้านซ้ายมือเลย จากนั้นกดลิงก์ที่มันขึ้นมาให้นะครับ แล้วมันจะพามาหน้าเบราว์เซอร์นะครับ ให้เรากรอกรหัสที่ขึ้นอยู่ทางด้านขวามือเข้าไปในช่องนี้เลย พอกรอกเรียบร้อยนะครับ กดตกลงเรียบร้อยเนี่ย มันจะพามาหน้าที่ให้ใส่อีเมลนะครับ อันเนี้ยให้เราเลือก Gmail นะครับ เข้าสู่ระบบด้วย Gmail ที่อยู่ในเครื่องนั้นจะง่ายที่สุดนะครับ หรือถ้าใครไม่ได้ใส่ Gmail ไว้ในเครื่องนะครับ ให้เลือกลงทะเบียนนะครับ แต่อันนี้ผมใส่ไว้ ผมก็จะเลือกเป็นเข้าสู่ระบบด้วย Gmail นะครับ จากนั้นให้เราติ๊กยอมรับทั้งหมดนะครับ แล้วมันจะโผล่มาสู่หน้านี้ อันนี้ก็กรอกไปข้อมูลส่วนตัว ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดนะ พอเราใส่ทุกอย่างถูกต้องนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ อันนี้ก็ให้เราตั้งชื่อทีวีของเรานะครับ เป็นชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยนะ จากนั้นให้กดโอเคนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ทีวีของเราก็จะมีโปรไฟล์ของเรา แล้วก็สามารถเข้า App Store ของเขาเพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้แล้ว ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนนะ ใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ